ผลซื้อมาประคองเนี่ย
อ้าวเตรียมไปถ่ายแล้วเนี่ย
โสภาว่าห้องมันนี่
แล้วโสภาเด้อนี่เด้อ หัวปลาค้อ
เซียนขี้กะโหลย
สวัสดีครับผมเซียนเสียนฉีกกันเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องอนาครับเซียนขี้กะโหลยครับผมเป็นน้องหมกมือครับ
สวัสดีครับเซียนออยขี่กระโหลยครับ
สวัสดีครับเซียนโจมขี่กระโหลยครับ
สวัสดีครับมันหมูทีมรอนครับ
สวัสดีครับผมเซียนเหลงขี่เลยครับ
เอาครับพี่น้องคำแล้วครับที่เซเว่นแล้วครับวันนี้ นี่นะครับว่าทีมงานนั่นก็ครับทีมงานขี่กระโหลยครับ
มันเด้อ
นี่เงี้ยเขียดครับเงี้ยเขียด เงี้ยเขียดเขียวแรกของปีเลยครับเนี่ย
จัง
เขียดจะมาเมื่อคืนนี่ครับเนี่ยเบิ้ง
นี่ว่าเขียด กินผัก
ครับพี่น้อง
อึ้งยางเอา
เซเว่นก่อน เปิดเอาดี ก่อค้างเลยครับนี่เนี่ยเขียดครับก่อค้างเลย นะครับ ครับตรงนี้นะครับประมาณนี้ครับเนี่ยเขียดครับ
เสียบค้างตัว
ไปทางไหน
มื้อนี้แบ่งเป็น2ทีมครับพี่น้อง เซียนออย อันดาขี่กระโหลยเสียหัวหน้าใหญ่ เซียนเหลียง
จัดไปจัดไป
ครับ เซียนเหลี่ยมครับ อันนี้ทีมหนึ่งครับผม วันนี้เขาจะแบ่งเป็น2พันหมู กับเซียนโจมไปน้ำกันครับ เดี๋ยว นี่ครับทีมที่2พันหมูเซียนโจม
ทำดีงาม ดินดีอยู่
โสภาครับพี่น้อง ใส่เงี้ยเขียด
สุดยอด
สั่นละ ที่เด็ดครับที่เด็ด
คือจังเขียดอันนั้น
<laughs> เขียนบ่ดินนะเขียนอันเนี้ยเขียนกีฬานะ สุดยอดพี่น้อง
เอาโทรศัพท์พ่อใต้บ่รถไปไว้เสียงน้ำเนี่ย
บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
นี่บ่
เนี่ยป้าเขาเขียวโอ้ยสุดยอด
เดี๋ยว
ฝนลิ้นๆครับพี่น้อง
โทรศัพท์พ่อเรียมมาในบ่รถอ่ะ
โทรศัพท์อยู่แต่ว่ารถ ไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่กันครับ มือแรงให้มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าจะถือบ่ เดี๋ยวจะพามายามครับผมไปครับพี่น้อง
พี่น้องยามเบ็ดครับ ยามเบ็ดต้องกันมาหน่อยสิมีโตบ่ ไม่เขียดเลย ฝนก็ตกพาโอ้ ปลาก็บ่ถือ บ่ถือพี่น้องตายแล้วเขียด
เป็นอยู่เป็นอยู่ เขียดสดๆยังกินอยู่ ไปช่องเบิ่งหมองนั่นดู
ไปเบิดแล้วเบ็ด
ไปแล้ว
อยู่ไหม
เฮ้ยหมูแบบพี่น้อง
มันงูจังบัด
ที่เด็ดอ่ะ ที่เด็ดอ่ะ
อยู่
บ่ถือ
แมนบอก็คือหลืออยู่นั่นน่ะ
บ่ถือ
แมนบอ
กอเบ็ดอยู่
เฮ้ย รุ่นพี่น้องรุ่น ถือว่าถึงรุ่นยังอยู่ ไม่ได้เกิด แอะ
พันเลยว่ะพันเนี่ย
หลุดบ่ฮะหนู
ปลาหลุด
เจ็บกระลุด
แต่ได้เกิดบ่ฮะ
ได้มันต้องได้ละ
ยังน้อยๆได้โสภาอยู่ดอก บ่ได้ปลาก็ได้
ฝนมันตกเสีย
เฮ้ยพี่น้องให้เบิ่งรอบสองครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปโสภากับ หัวปลาคอจักหน่อยกัน ไปพี่น้อง ติดตามครับ <laughs> รอบสอง พี่น้องยามเบ็ดรอบแรกบ่หมานครับ
เดี๋ยวจะได้กันไป
เขาก็ต้องโสภาดอกพี่น้องเอ้ยพันหมูกำลังส่งแก้วครับ
บอกว่ามันกิน เต่า
เที่ยพร้อมหน้าพร้อมตา สุดยอด
มัดใส่เบ็ดครับ
ไปก่อนเอาไปก่อน
เบ็ดแรกดวงนั่นอีก10
ไปมึงนั่งใส่มานั่งอยู่
นั่งนี่ละ
เอานี่
หัวแก้วเออตั้งเลยตัวตั้ง
ซื้อเนื้อ
ไปกับแขนรถแขนยังไปก็ได้
สุดยอด
ก้อนถียามเบ็ดครับพี่น้องครับกูหน่อยมีบอลขี้กูหน่อยนะ
ปักเข้าไป
ลองชิมก่อนชิมตับก่อน
ตับหวาน พันหมู
ทั้งกินกี่พ่อเพียง
ขมครับกู แก้ว
พริกแมวไปไหน
เนี่ยพี่น้อง
เออนี่
เนี่ยสุดยอด
นี่ใช้ไม่กิน
เอาเลยดิ
อูเพียพร้อมจุพร้อม
ไปครับพี่น้องตับสดๆหวาน
เอาเนี่ยไข่ขี้พันตับ
ยิ้มขมเลย
นี่พันตับ
ตะกี้เป็นผู้เฒ่าดิ
แม่น
น้องมันไหล
แก้วข้างในด้วยเนี่ย
คนดีคนดีแก้วไม่ได้เขาหัวไม่ได้เขาเอา แซ่บเลยนะ
บ้าเท่าได้เนี่ยคำบ้าเท่าได้เนี่ย
เขาที่ไป ตั้งมีให้คนไป ไปดูไม้คน
จุ้ย
ยอด
ตั้งยังไงมันตั้งไหนกี่การกดตั้งไหน
เสียหน่อย
โอ้ยหยาหยาหน่อยด้วย หยาหยาถุงไหม
ที่ไหนสั่น
ยังสั่น
ยอดครับ
มันยำหมด
จะเลี้ยงให้สูนั่นแหม
ฮ่าพี่น้องดีปัญญาไปรอบสองครับ
เราเด็กเป็นไหน
สุดยอด
เอาเนื้อบาดนี้
มา ไปกิริ้วพี่น้อง
บาดนี้
ไปกิริ้วพันเนี่ย
แหมจังสด
สู้เข้าไป
มาจากเขียงครับ
อือ
อู้ นำเข้าไป
เอาเถอะ
พันหมูครับพันหมูสวยอยู่ เฉียงเจียวเฉียงเมเนี่ย
โอ
ไป้ดาวมาเนี่ย ดาวมา10 บาท
ข้าวแล้ว ข้าวแล้วคนซอยข้าวเด้อ
เฮ้ยเอานี่ จิกก่อนจิกก่อน
เอามาละกี่นกเนาะ เต้นกินเนาะ
โอ้ย เสียบแล้ว
เอากระเดาเด้อเด็กต้นกระเดา
เอากระเดา
กระเดาพุ่นน่ะพุ่นน่ะเต็มเลยกระเดา
แสนกระเดาดูเมื่อแสนเอาจัด
พุ่นน่ะ
ห้องก็ได้ห้องกัน
ทางนั้นเต็มเลย
แล้วหวานแมงนี่นะ
เจอกระเตื้องห้องอัก เฮ้ยคือดับ
อืม
เจ๋ว เอาเหรอ เอาวันนี้ไหม
ของ
ไปต้ม
แสนกูประกอบอ่ะ
ครบเครื่องเลย
บักกอก
คำเปียกว่าเนาะ
ถึงบักกอกถึงคำเปียกว่า
บ่บอกกัน
ต้มปลาพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เลย
แต่เอาไหนมาจุดนี่เลยมันจังบ่บังมันจังบ่ถึกล้ม
โอเคโอเค เขาบังไว้อยู่เนาะ
เอาตั้งกลาง
ได้เนื้อมากินครับ มันก็โสภาเท่านั้นแหละพี่น้อง
อ๋อเรายำก็ได้อยู่เราหนึ่งก็มี
เฮ้ย เราโหเดียวนี่
เอ้ย เนี่ยเตาพร้อมพี่น้อง
หันหน้าแกไปทางเจ้าเปียง
พี่ก้อนพี่ก้อนตึงพี่ก้อนนะพี่
ลมผัดมาเต็ม
ฝาก่อนเลย
ว่า
เขาบังไว้
เอาไปเลยกล้องไปใส่ก็ใส่กล้องไว้ให้ลมพังหมองไหนบังมันลมเอา
กันนั่งคนนั่ง
เดี๋ยวลองมึงครับลองมึงกันลอง
เอาอย่าง
นั่งบัง
ยังไงตึง
<laughs>
เฮ
เฮ้ย
เฮ้ยว่านั่นดอก
้ยครับปิกนิกครับปิกนิกครับปิกนิกเนี่ย
แจ๋ว
มึงครับปิกนิกไปกินเลยครับเนี่ยปิกนิก
ดีครับ
ตอน
เพียเพียใส่ใส่
เพียนะเอาล้วนใส่กันเลยเพีย
เพี่ยมั้ย
เอา
เอามาล้วนใส่กันเลยให้มันเข้า
มันอยู่ในบ้าน
ต้นเพียง
เอามีดเตี๋ย
สอนอะไรอย่างนี้สอนบ่
มันสั่น
เนี่ย ดื้อยอด
สอนมาอยู่
ปลาเข้าไป
ก่อนมีอยู่แต่ว่ามันสั่น
บ่สงลาบมันบ่หนีเลือดอ่ะ
ลืมบัดเนี่ย
เดี๋ยวไปยึดออกไปยึดออกมั้ง
เออนั่นนี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮีดเอา
เจ็บจนนี่ว่าถ่วงตัวเนี่ยทำพ่อกับใครเสียสละให้เอานี่จังไหม
พี่น้องอู้เพีย แดงจึ้งหึง
สุดเจ๋งเลย
เราไม่ต้องใส่เลียดก็ได้เฮ็ดเป็นก้อย
อะไรเนาะไม่น้ำตาลหรอกเนาะ
ขายไม่ได้อันนี้ขายไม่ได้
เอามาเดี๋ยว
จวก
อืดหลายแท้
นี่แหลมโซฟา
น้ำก็ย้อย น้ำก็สีย้อยมาพอดี
เอาอย่างก็นัวใส่กันเลย
เฮ้ยแอลกอฮอล์เหรอ
บ่แซ่บไปบัดเสียเหลงมาไปเม้นผุน
ไปเสียเอา
แต่ก็มันอีกโอ้ โอ้โสภาให้เจ้าเป็นคนปรุงเลย
ดีพี่น้อง จวดเข้าไป
โอ้ผมแฮงดีเนี่ย ดีแท้ครับวันนี้เพิ่นให้ดีแท้เลยเขียวยงๆเลยพุ่นน่ะ เอ้ย
บ่ต้องลงเถียงเลยพี่น้อง
นั่งอยู่นั่งกิน
เนี่ยเขาลากินอื่นนี่ก็ไม่ได้
โสภาพี่น้อง
สุดยอดเลย
ลาบเลยครับเป็นให้ลาบเองอุ้ยเลียดโอ้ยเสียดายแต่ว่า
เหี้ยของแท้ อยู่นานเลยเด้พี่น้อง สุดยอดเลยครับ
มันใช่หนาว
ที่แล้ว
ขี้อู้อย่างวะ
เก็บเลย
นี่เอาสุดไหม
ปักเข้าไป
อย่าง
เป็นดงเพี่ยพี่น้องใบกะเพรา
บ่ต้องใส่น้ำหลายใส่เอาหน่อเดียว บ่ต้องใส่หลาย
เนี่ยมันหนุ่มอยู่เนาะ นอนตั้งวันย้ำสดเรา
เอางามครับตอนสุดท้าย
พักเข้าไป ดึกน้อง
เสียนอนบ่เสียนอนบ่
ว่าโอ้ย
พอบ่พอบ่อีตูพอบ่
พอบ่เบิ่งก่อน
พอดี
พอเก็บอีก
เออ
อีกสองใบเนี่ย
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงให้นะ
เอาเก็บมาเก็บมาท่านเอา
เอาใบเนี่ย
เดี๋ยวมาจะนั่นเนี่ย
ใส่เข้าไป
นี่จังใบได้เปียง
เอามา
แล้วเลี้ยงแถวเยอะน่ะยิ่งเยอะมั้น่ะไม่เห็นเยอะมั้น่ะ
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
เออพันหมู ซิมแล้วเป็นไง
เออถึงตอนนี้เออคือ
โอ้แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ
มันมีว่าเปิด
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
บอกมันยิงอย่างเดียวอ่ะ มันบ่เปิดไง
โอ้ยสนอนี่
ว่าอัน ไม่เห็นคีบนะมีบ่
ใส่เลยใส่เลย
นี่ละมันโสภาแล้ว
กี่เลย
คนอีกต้นน้อยคนน้อยเก็บมา
เออ เสีย
พี่น้อง สมปะโด
สมปานวลจันทร์
ไป
มันโสภาพี่น้อง
ใจเย็นนะ
ดี ยอด
เสียห้อง
มันดังที่
เสียห้องหน่อย
มาถึงสปอร์กับ
ส่วนเนี้ยส่วนนั้นตักที่ไหนมันตักเลย
มันยิงทำแม่มันยัง
มาเปิดดูกันเลยหรือว่า
อู้บ่มีแนวใส่ดิ
อะไร
ใส่จาน
พอดีครับ
ใส่จาน
เฮ้ยนั่นเห็นเนาะจำแมวเลยเออจานมาจานมาเออปลาเข้าไป
คืออ้วอ้วคักแท้
สุดยอดแก่หนาวพี่น้อง
เอามาสิเก็บเตาบัดนี้
พี่น้องทุกแล้วครับ กินได้ป่ะเนี่ยจะกินแล้ว กินน้ำก่อนไม่แซ่บบ่
บังไฟนะ
น้ำหนึ่งอีกหนึ่ง
จุดบังไฟ
น้ำน้ำขวบบันต้อยที่ยืน
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
ที่ศูนย์
ว่าแกเทแกเอา
เอ้ยบรรยากาศสุดยอดพี่น้อง ไม่กินข้าวน้ำกันเด้อครับผม เฮ้ยเบิ่งคลิปนี้ยามขึ้นเสียใจน้ำนะครับ อย่า
ผู้เพีย
ไม่เอาคือพิงเสียวเสาเราบัดนี้
ลืม
เส้นเหลือง พิงเสาแล้ว
เส้นเหลืองบ่กินเขาเส้นเหลืองบ่กินเขาแล้ว
อู้เจ๋วเจ๋วเด็ดเด็ด
เฮ้ย
โซฟาพี่น้อง
โอ้ร่มดี
เดีย พี่น้องอุ้ย
คนเดียว
เสียบ่เบิ่งน้ำกันครับ
เอาปลาเจาะเส้นใครเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ปลาเข้าไปหัวปลาคอหัวปลาคออย่าขาด
จำหมกตุ้มจำหมกตุ้มจำหมกตุ้ม
เด็ดเด็ดดีเป็นตะเสียบ
จำหมกตุ้มจำหมกตุ้มพี่น้อง
เดีย
จำหมกตุ้ม
เจาะไข่แดงเนี่ยเขาเรียกเจาะไข่แดง
เอ้ย
กูได้จอยตะไคร้ผัก มัน
ก่อนกินเขา
โอ้ โอ้เงินมาแบ่ง
บ่นี่ฟังนี่ก็ได้
เออ จวดเข้าไป
ใจอยู่
อุ้ยมันดีฮะโคตรเด็ดอ่ะไข่อ่ะ โสภาพี่น้อง
เดี๋ยว
เจ้าแสนบ่
เขาเย็นหน่อยหนึ่งครับ <laughs> เขาเย็น
นี่ กินเขาเย็นเย็นไง
โอ้ยเราฮอดข่อยแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดอีกแล้วโอ้ยตายไปเนี่ย ดื้อกันฮอดก็กินนี่ออกแล้วครับ เอาไปหยังมันโสภาต้องกิน
เดี๋ยว อุ้ยจวดเข้าไป
เรียบ
เอาไปหรอกเอาละ
ก้อนเราก้อนจอก้อน
โสภาบ่ โสภาครับ เฮ้ย
เอา
ปักเข้าไป
เบียด
อังครับ
อร่อย
ยาว
ม่วนเลย
ขออยากกินเขาครับนี่
เนี่ย
กินเขาวันนี่ยังมีรอบสองครับนี่ได้บ่ รอบแรกก็ได้แจ็คตัวพี่น้องให้ได้ซื้อเดียมากินเนี่ยครับ
ถ้าได้เห็นกินมืออื่นเลย
ขออยากกินเขาครับ
ไปครับ
รอบสองพอไหม
เอา เลี้ยงกำลังไป
ปลาถึกพี่น้องปลาถึก ไปครับกำลังสียามรอบสอง ทางนั้นมาถึงแล้วครับเส้นเหลงเหลน
สีคุณหน่อย ไอ้ เหรียญมันขึ้นฟ้าพี่น้องฝนกับลิ้น เออ จัง
ลุยเลยลุยเลย แม่พี่น้องว่าปลาไหลติ
อะไรวะ
ปลาไหลคิดว่าบ่เหลือ แม่พี่น้องเบิ่งนี่ ปืดเบิ่งขั้นเบ็ด ไปจุ่มน้ำเลย เฮ้ย
ไหลไหลไหล
อุ้ยน้ำตึก
ไป
นี่
ก็ขั้นเบ็ดโดนนี่แม่
อยู่ขั้นเบ็ดนั่นน่ะ
เฮ้ย รุ่นพี่น้องรุ่นอุ้ยเสร็จแล้วปลา นั่นตีตัวปลาเขาว่าแม่น อู้หลุดดิ อู้หลุด ห้อยปลาไหลปะ
ตึกไปบังเดียวไปเลยว่ะ มึงจับถึกตัวยุ่นบ่
ปลาอย่าง ปลามือดึงหมูพอเนี่ย อู้
เอาเบ็ดขึ้นมา
บ่ได้อมเลย
บ่ฝีมือว่ะ
ฮึหลังนี้เฮ้ย จมอ่ะพี่น้อง จมอ่ะ
ฉันถือว่าเป็นยังสั่นดอก
นี่
หลุด
โอ้ยหลุดอีหลี โอ้ย เออวะอีหลีวะ
สิใส่ต่อบ่ซั่นน่ะ
บ่กูเลย กูเลยพี่น้องโอ้ย
เขาค้าแต่เว้าเลี้ยงกัน สีเขานี่ล่ะ
<laughs> สีเขา
นี่ไฟพี่น้อง
เดีย
นี่
ไอ้
ไฟมือ
ไปมืออื่นแล้ว
ผม
ที่เด็ดอ่ะ บ่ได้ปลาได้หอยกันยังดีพี่น้อง ได้กินซอยจุอยู่ โสภาคือเก่าพี่น้อง <laughs> มีเท่านั้นแหละครับหากินบ่มันก็หากินน้ำเขียงแหละครับ บ่ได้เกิดเลยเสียนขี้กะโหลยมื้อนี้สมซื่อคักพุ่นน่ะ
ได้อยู่ครับเขียดได้ ทอดมือกันอยู่ครับเขียด
เอาพี่น้อง กูเบ็ดแล้วครับว่าได้ปลาจักโตเลยฝนตกผ้าเบ็ดครับวันนี้
ฝนตก ไม่ได้ปลา
บ่ถือจักโตเลยปลา นอนมากับทีมงานเฉียรวยเลยครับเฉียรวยเลยว่าได้ปลาครับวันนี้
สมซื่อสมซื่อ
เมื่อหนาพอไหมครับคลิปหน้านี่ต้องได้แท้ครับปลาคลิปนี้
เออ
ไม่ได้เตะไม่ได้เตะจะหลิง
บ่ได้ครับ อยากได้อยู่ครับแต่บ่ได้ฝนตกน้ำครับ
ฝนตกกวนหมดครับ
ฝนตกแง่งปลาบ่ถือครับ อ๋อพี่น้อง คลิปนี้สำนี้แหละครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่องวิถีบ้านดอนครับ
ได้เมา
เดี๋ยวมาคอยอยู่สองสามตัว
เอาพี่น้อง สำนี้แหละครับคลิปหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ มื้อนี้บ่ได้โอมพี่น้อง